Gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down.
สวัสดีทุกคนนะคะ ได้ยินเสียงปกติไหม เบาไปหรือเปล่า เสียงเราเบาไปหรือเปล่าเอ่ย <coughs> สวัสดีคุณอ้อค่ะ เมนแรกเลย สวัสดีคุณคาพี แล้วก็สวัสดีคุณหนูจิ๋ว น้องแนท แล้วก็คุณ อ่ะ ขอโทษนะคะ ถ้าอ่านไม่ออก ดีค่ะ ดีค่ะ เช่นกันค่ะ สวัสดีสไตล์เอกนะคะ สวัสดีน้องเฟิร์สค่ะ น้องเค้ก น้ำตาไหลแพ้เป็นไรคะน้องแนท สวัสดีน้องเจ้ากล้วยค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะทุกคน สวัสดีวันปีใหม่ไทย เรากะว่าจะเริ่มเล่น2 ทุ่มนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องนัทด้วยนะคะ สวัสดีพี่นามิพี่เจพี่เอกและทุกคน สวัสดีน้องสุภาพรค่ะ พี่นามิลองตะโกนหน่อยค่ะ ไม่ได้ ห่างหายไปนานเลย ใช่ค่ะ หลายวันอยู่เลย พอดีว่าไป <laughs> มีธุระส่วนตัวนิดหน่อยอะ เสียงเบามากเลยเหรอทุกคนเบาไหม อันนี้คือโหมดปกติพูดปกตินะคะ ปกติจริงๆเราเป็นคนเสียงเบามากๆ ค่อนข้างจะเสียงเบามากๆเลย แต่ว่าปรับไมค์ไว้ในกรณีที่แบบตะโกนหรืออะไรด้วย อดเล่นอีกแล้ว สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันทุกคน แวะมาทักทายขอไปเล่นในเกมกับเพื่อนก่อนนะคะ ได้เลยค่ะ สงกรานต์พี่นามิเที่ยวไหนคะ ไม่ไปค่ะ ไม่ไปไหนเลย อยู่กับที่ค่ะ คุณนามิสวัสดีค่ะ ไม่เจอนานเลย สวัสดีค่ะ คุณกีตาร์ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะคะ แฮมใช่ไหม แฮม เธอเป็นใครอ่ะ ฮะ เธอรู้จักเราหรือเปล่า เรารู้จักกันหรือเปล่า เธอแค้นช่องเรา เธอไม่ใช่ดิ เธอแค้นชื่อเรา เราเป็นโฮสหรือเปล่า เธอหายบั๊กแล้วไม่เป็นไร เราให้อภัย เธอหายบั๊กแล้ว <laughs> ทักทายเรากับว่ารู้จักกันมานาน แต่เราก็เจอกันบ่อยนะ ถ้าเทียบแล้วอ่ะทุกคนกับแฮมอ่ะ แล้วเธอโยนเขาไปอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะแฮม ใครก็ไม่รู้ เธอจะโยนเขาไปแบบนั้นไม่ได้อะเธอไปเอาเขาลงมาเลย อุ๊ย ทุกคนได้ยินเสียงจักจั่นไหม มันเรียกว่าจิ้งหรีดหรือจักจั่นนะ ทุกคนถือว่ามาฟัง ASMR แบบธรรมชาตินะคะ ถือซะว่า มาแล้วสวัสดีน้องรีนด้วยค่ะ
มีอายุแค่นี้ 555
ขอบคุณโดเนทด้วยนะคะ ยังไม่ขึ้นจอเลยอะโดเนทอะ <laughs> ขอบคุณโดเนทด้วยนะคะ เดี๋ยวรอมันขึ้นจอ โหโคตรดีเลยเลยของตัวเองอะไปอ่านเอาดีกว่า จากน้องทรดลขอบคุณ 70 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ตั้ง 70 บาทไม่แค่นี้นะคะ เยอะแล้ว มาอยู่บ้านคุณย่า น้องนัทเขากลับบ้านคุณย่า นัดมาแป๊บแป๊บนะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว <laughs> เดี๋ยวแล้วคืออะไรคะน้องนัทเฮ้ยนี่โยนมาสวยมากเลยนะคุณแฮม คุณโยนคนนี้มาถึงนี่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ทุกๆคนคิดถึงจังเลย คิดถึงคุณตูนเหมือนกันนะคะ มาช้าไหมคะ เห็นแจ้งเตือนแต่กินข้าวอยู่ ไม่ช้าค่ะ พี่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเกมเลย พี่กะว่าจะเริ่มเล่นตอน2 ทุ่มนะคะ ทุกคน สวัสดีจีจี้ค่ะ ไม่รู้จีจี้พิมพ์ไหนดีค่ะ โอเค สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีน้องพลด้วยนะคะ นอนอยู่บ้านค่ะ <laughs> สงกรานต์ แล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันใช่ไหม แฮมที่พี่นามิเคยเตะอะหรอ ใช่ มาทักทายแป๊บๆนะจะไปแล้วโอเคค่ะขอบคุณน้องนัทที่อุตส่าห์แวะมาทักทายค่ะพี่ดีใจแล้วเห็นคอมเมนต์ น้องนัทก็ดีใจแล้ว ตอนนี้เรามีกันหลายคนละมีน้องจีจี้มาด้วย วันนี้เสียงไม่เบาไปใช่ไหมทุกคนใช่ไหมคะเราไปปรับเพิ่มมาอีกนะไม่ดังไปใช่ไหมไม่เบาไปไม่ดังไปใช่ไหม กินข้าวไปเค้กอ่ะให้โอกาสคนนิ้วไปเร็วกว่าสมองค่ะมือกดส่งไปแล้วแต่ยังพิมพ์ไม่จบ โอเคอ่ะ สวัสดีเจ้า กิ๊ดกิ๊ดเติงกิ๊ดอะไรอ่ะกิ๊ดเติงหาเนอะสวัสดีคุณเฟสค่ะเราว่าเราอ่านไม่ถูกแน่เลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้เที่ยวครับปีใหม่นี้ไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินก็ จะได้เลิกเสี่ยงโควิดด้วยนะน้องนัทเราก็พักผ่อนอยู่บ้านค่ะดู YouTube ดูอะไร ไป หนูไม่ได้เห็นพี่นามิ stream นานเลยหนูตกข่าวอะไรหรือเปล่า ไม่ค่ะพี่ไม่ได้ stream เองค่ะไม่มีอะไรเลยพี่ไม่ได้อัปเดตอะไรด้วย อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อเช้าไปทำโรงทานมาค่ะเอาบุญมาฝากนะคะขอบคุณค่ะคุณตูนขอรับบุญไว้นะคะรับไว้แต่ว่ารับไว้แหละ <laughs> สวัสดีค่ะคิดถึงพี่นามิใหญ่ๆสวัสดีค่ะน้องเจ้าเกง คุณนัท <laughs> ทุกคนเราเปิดโหมด stream 3เอ้ย delay 30 วิอ่ะทุกคนว่ามันแปลกๆไหมเออเราว่าจะถามด้วยเราตอบช้าแบบมันแปลกๆไหม ไม่รู้จะถามยังไงแต่เออถามว่ามันแปลกๆไหมถ้ามันแปลกๆเราก็จะปิด delay ทิ้งไปนะคะทุกคนค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่า
อุ้ยขอบคุณคุณอ้อด้วยนะคะ500 บาทสุขสันต์วันสงกรานต์ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์เช่นกันนะคะคุณอ้อ คุณอ้อชุดไทยสวยมากเลยนะทุกคนถ้าใครมี IG คุณอ้อก็ไปกระหน่ำไลค์กันได้นะคะไปกระหน่ำกดหัวใจกันได้ สาวอ้อเราในชุดไทยงามแต๊ะๆเลยนะ <laughs> ถือว่าโปรโมทคุณอ้อไปในตัวนะคะขอบคุณ500 บาทด้วยนะคะ พี่เจ้ากิ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องนัชนกด้วยนะคะ น่าจะใกล้เวลาเล่นแล้วล่ะทุกคน ได้เลิกละ ได้เลิกงามยามดีละ ไปค่ะ ถูกต้องมากพี่ธาร ถูกต้องมากพี่ธารดลหรือเปล่า เรียกชื่อผิดนะขอโทษ แปลกนิดนึงค่ะ <laughs> พี่ทามิคือว่าพี่จะตอบช้าใช่ไหมอ่ะ พี่จะตอบช้ากว่าปกติใช่ไหม แปลกไปจากปกติค่ะ ปกติจะเร็วกว่านี้ <laughs> อันนี้คือเหมือนแบบว่าพี่คุยคนเดียวไหม <laughs> พิมพ์มาแล้วก็จะตอบอะไรอย่างงี้ ลองค่ะ เขาเรียกว่าทดสอบ ทดสอบเปิดโหมดดีเลย์ 30 วิเอง เฮ้ยแต่30 วิก็เหมือนจะเยอะอยู่นะคะทุกคน เฮ้ย โห ไม่ใช่ง่ายๆอีกแล้ว <laughs> คุณอ้อบอกขอร้อง <laughs> ช่วงนี้ลินอาจจะไม่ได้มาดูนะคะ เพราะอาการซึมเศร้าลินมันหนักขึ้น คงต้องใช้เวลาจัดการกับความคิดที่ไม่ค่อยดีเศร้าเลย น้องลินก็ดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีนะคะ ขอให้เจอแต่พลังบวกเยอะๆนะคะ ทุกคนเราต้องเอากล่องนี้ข้ามไปจ้ะ รู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า ตอบช้ามาก <laughs> มันดีเลยอ่ะทุกคน แล้วแชทมันไม่ดีเลยด้วยหรอ ทำไมมัน
ฉันไม่ดีเลย
แชทไม่ดีเลยแต่เราดีเลยเหรอ
อ่ะ
โอ้โห แย่เลยอ่ะ จริงๆจะลองค่ะ แต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะช่องเราอะทุกคน แค่อยากมาเปิดลองเฉยๆ <laughs> แค่อยากมาเปิดลองเฉยๆจริงๆมันก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมแบบที่มันส่องกันได้อะใช่ไหม ก็ลองไว้ลองไว้ <laughs> แวะมาทักสวัสดีค่ะคุณดีม กลับจากสาวเชียงใหม่แล้วใช่ไหมคะ คุณดีมไปเชียงใหม่แล้วว่าจะฝากซื้อรถม้าหน่อย <laughs> เอาไปฝากอีต่ออีกทีนึง ช้าจริง <laughs> พี่การ พี่เป็นพี่ใหญ่พี่ต้องเอาไปนะคะ พี่การ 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 โหยอย่างนี้เราก็ถามผู้ชมไม่ได้ดิ เดี๋ยวปิดโหมดดีเลย์ได้ไหมอะทุกคน รอแป๊บนะ เรามาปิดตอนนี้ได้ปะวะ
ไม่ได้หรอมั้ง
จริงเหรอ การตั้งค่า stream ปิดไม่ได้ด้วย
ลองดูดิ
<laughs> แล้วอย่างนี้เราจะถามใครได้ยังไงอะไม่ได้เลย ต้องพิมพ์ถามอย่างเดียวอะ ถ้าจะถามอะ เฮ้ยโห
ปิด stream เปิดใหม่
นายเก่งมาก
ง่ายกว่า
นายเกือบเก่งมากแล้ว พี่การพี่จะทิ้งอย่างนั้นไปไม่ได้นะ สไตเอกกลับมาเอากล่องนี้ไปมันต้องใช้กล่องจ้า นี่ดู พ่อสบายเขียวคนนี้ยังเท่กว่าเลยดูดิ
เขาคือเทนชินฮัง
รถม้าอยู่ลำปางขอร้อง
เทนชินฮังสบายเขียว what the สบายเขียว
เทนจินฮังคืออะไร
ตัวละครในดราก้อนบอล
เฮ้ยเขาเก่งอ่ะ เฮ้ยเขาทำได้แล้วโคตรเก่งเอาว่ะ เฮ้ยทุกคนเราปิด stream เปิดใหม่ดีไหม
ถ้าไม่อยากให้ดีเลยก็ปิดเปิดใหม่
อ๋อไม่น่าเตยไปลำปาง อีต่อคุณต่อก็เลยฝากตลอด delay อย่างเยอะ30วิเองทุกคนไม่เยอะนะคะแค่30วิเอง <laughs> เฮ้ย30วิหรือ30นาทีวะ
30 วิ30
วิ
นาทีไม่ต้องไอ้นี่แล้วล่ะ
น้องพลน้องไปเมนรูปเราตามที่คุณเดี๋ยวจริงเหรอคุณอ้อเดี๋ยวเราไปส่องอีกรอบเดี๋ยวเราไปส่องอีกรอบ เฮ้ยคุณสบายเขียวเก่งอยู่
เทนชินฮัง
เทนชินฮังเหรอเขาเป็นเทนเขามี3ตานะเอก
ใช่เขามีสามตาเทนชินฮังมีสามตา
เขาเป็นใคร ลูก
ก็บอกว่าตัวละครในดราก้อนบอล
รู้แล้วว่าตัวละครในดราก้อนบอลแต่เป็นญาติยังไงไง
เป็นเพื่อนโกคู
ปะ ด่านนี้ไม่น่ายากมากค่ะทุกคน ยังอยู่นะคะเล่นเกมกับเพื่อนแป๊บได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ เอ้านี่เราต้องขึ้นบนนี้กันเหรอ อุ๊ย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 อย่าหล่นนะถ้าหล่นตกมา มา เอก จะ อยากจะบอกว่าให้จับไว้หน่อยเดี๋ยวจีจี้ดึงพี่การขึ้นมาหน่อยได้ไหมนะอ๋อเซฟแล้วโอเคทิ้งไว้งั้นอะ30 วิคือไม่ทันแล้วนะคุณนามิ แม่สาวสบายชมพูไปเที่ยวไหนคะ
เขาบอกว่า30 นาที
30 นาทีเหรอโอเค
อ่านเขามั่ว
แขนติด30 นาทีคือไม่ทัน ก็ดีเลยก็ เดี๋ยวจบด่านนี้ค่อยไปเปลี่ยนดีไหมทุกคน ก็อยากลองไงเราก็อยากลองบ้าง <laughs> ว่าถ้า delay มันจะเป็นยังไง feel การคุยกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอ้าวทำไมแชทไม่ delay ตามฟ้า ทำไมตัวดิฉัน delay อยู่คนเดียว แฮมโอเคไหมอะ แฮมเหนื่อยไหม แฮมอยู่อย่างนั้นแฮมเหนื่อยหรือเปล่า เราเมื่อยแขนแทนแฮมมากเลยอะ และแฮมจะมาได้เนาะได้ แฮมเขาก็เก่งอยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นไป <laughs> อุ๊ยอันนี้ง่ายๆ แค่รอเกาะเขาไปค่ะ สมมุติว่าด่านนี้ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ
เอกหลุดเนาะ <laughs> ทำไงอ่ะ
เต็มแล้วนี่
save แล้ว โอเค พลาดลครับสระอาหายไป ไหน ไปก่อนนะมิมิจัง เราเพิ่งถึงบ้านขอพักก่อนได้ค่ะคุณดีม พักผ่อนก่อนนะคะ ไปเที่ยวมาเหนื่อยๆ ควรได้รับการพักผ่อน
นะ
เอ้า เราด้วย โอ้ไม่ได้เรื่องเลย รีบไปจังอะ
เอาปล่อยแฮมไปก่อนก็ได้นะ
ยังไงก็มีคนไปอยู่แล้ว มันไม่ทันแล้วมะ ช้าแบบไม่ชินเลย
อันนี้เดี๋ยวเราไปด้วยกัน
<laughs> ลุ้นไหมคุณอ้อ เป็นการลุ้นไหมอย่างเงี้ย ถือว่าแบบว่ามันลุ้นๆดีไหม ว่าเขาอ่านแล้วเขาจะตอบอะไรนะ เอ้า สตรีมเมอร์อ่านแล้วจะตอบว่าอะไรนะ เขาน่ารักนะดูดิ เหมือนน้องเค้กในเวอร์สีเหลือง <laughs> น่ารัก เด็กไม้ดี แซงคิวเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้แหละ
เอามือขึ้นมาช่วยจับต้องบอกน้อง
บอกไม่ได้หรอก เพราะว่าดีเลย์ บอกใครไม่ได้ทั้งนั้น เราคุยกับใครไม่ได้เลย
พิมพ์บอกพิมพ์บอกพิมพ์บอก
ไม่พิมพ์
เอาน้องน้องน้องรู้ละ
น้องเป็นเรื่อง คิดถึงนะทุกคนเลย คิดถึงเหมือนกันค่ะ ถึงแม้จะคิดถึงดีเลย์ไปนิดนึงก็เถอะ
เร็วลิงลิงลิง
มัน
เค้ก
รู้แล้ว แต่มันต้องหยิบไอ้นี่ไปด้วยเชื่อสิ ไป มันไปได้กี่คนพอจะรู้ไหมนะ เอกช่วยหยิบไม้ขึ้นมาหน่อยดิ อย่าหล่นนะ
ไม้ที่มีจีจี้อยู่ข้างล่าง
ใช่
แล้วจะเอาขึ้นไงวะ
นั่นน่ะดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใบพัด โยคีไหม โยคีคืออะไรอ่ะ โยคีคืออะไรคุณดีม พิมพ์ผมไม่ได้หรอ พิมพ์ผมไม่ได้หรอ คืออะไรอ่ะ มันต้องใช้ปะวะ ถ้าไม่ต้องใช้จะได้ทิ้งไป มาปล่อยทิ้งจีจี้ไป <laughs> ไม่รู้ว่าต้องใช้หรือเปล่า ผิดนิดเดียวเอง มันคืออะไรอ่ะทุกคนอ่านไม่ทันอ่ะ น้องแนทหนูยกเลิกไม่ทันแล้ว อ๋อหรือว่าเราต้องเอาอันเนี้ยกลับไปกล่องอ่ะ เป็นไปได้ไหม ลุ้นเกิน ลุ้น มันต้องแปะมากๆเลยอ่ะ เราหาทำอ่ะทุกคนสรรหาแบบ สรรหาเปลี่ยนอ่ะ อ๋อ ถ้าเขาเกี่ยว อ๋อ ทุกคนมันเอาไม้ ไอ้นั่นน่ะไปเกี่ยวตุ่ม ถ้าเกิดไม่อยากเอากล่องไปนะ แต่ถ้าเอากล่องไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนนั้นเขาเอา อันนั้นเขี่ยตุ่มลงมาได้แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กล่องแล้วทุกคน
แล้วใครเอากล่องมา
เขากำลังเอากล่องไปไง เอาเขาทำได้แล้วเหรอ แล้วกล่องต้องเอามาเปล่าอ่ะ อ่ะ เอาไม่เห็นต้องใช้ก็เฮ้ยเราด้วย เราด้วย แล้วเมื่อกี้ก็ไปหยิบไอ้ไม้มั่วมา ไปแล้วฝากสตรีมเมอร์ด้วยนะคะ ทำไมมันไม่แตกอ่ะ กระจกมันต้องแตกไหม ถ้ากระจกไม่แตกมันจะไอ้นี่นะ อ๋อ มันเด้งมานี่ โอเค ไปแล้วฝากสตรีมเมอร์ด้วยนะคะ อ่านไปแล้วใช่ไหม <laughs> คุณทีมพักผ่อนนะ ถ้ามันจะยุ่งยากขนาดนั้นนะทุกคน เรายืนมองเฉยๆดีกว่า อุ๊ย เขา เธอทำสายสีน้ำเงินหล่นนะเธอรู้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเขาเสียบไปแล้วเขารู้เขารู้สวัสดีค่ะพี่นามิสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแนนด้วยนะคะ เอ้ยเอ้า เอ้านี่มันอะไรอ่ะ
ฟัง
พังแล้วไงอ่ะก็หล่นมาตรงนี้หรอจบแล้วเหรออ๋อมันคือทางออกแล้วทุกคน จบแล้วค่ะทุกคนวันนี้พอแค่นี้ไปแล้วอ่ะ